ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็เดินทางมาถึงที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เพื่อจะมาติดตั้งชุดหกแผงนะครับ จากร้านชุมแพโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ อ่า เดี๋ยวลองเปิดน้ำดิเปิดน้ำหน่อย อ่ารอดูนะครับ แดดก็ประมาณเที่ยงเนาะ ประมาณบ่ายสองนะครับ ก็มีขี้เมฆลำไรนะครับ อ่าแล้วก็ดูนะครับ โอ้โหออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ อ่า นี่ปริมาณน้ำที่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปคุยกับเถ้าแก่ก่อนนะครับ ขออนุญาตเด้อพี่เด้อ อ่าทำเกี่ยวกับการเกษตรอะไรครับเนี่ยพูดถึง
ทำไร่ทำนาครับ
โอ้ทำไร่ทำนาเนาะกี่ไร่ครับเนี่ย
ประมาณห้าสิบกว่าไร่ครับ
โอ้โหสุดยอดน้ำเพียงพอไหมครับ ประมาณเนี้ย
พอครับพอ
พอเนาะโอ้โหเป็นไงครับพี่ชอบใจไหมครับ
เยี่ยม
เยี่ยมเลยนะขอบคุณมากๆครับ
ดีครับดี
เจ้าภาพ จาก พิษณุโลกของเรานะครับ ก็จะมีอยู่สองชนิดนะครับ อันนี้คือชนิด ดี ซี ไฟแผง แล้วก็กล่องเสริมเข้ามาเป็นไฟปั่นนะครับ หรือไฟฟ้านั่นเองนะครับ ผม อ่า ก็ ให้ท่านติดตามนะครับ ทางเพจ Facebook ของชุมแพโซลาร์เซลล์นะครับ ติดต่อช่างเบลก็ ศูนย์ เก้า สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง แปด นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับเฮียครับ สวัสดีครับ ไม่น้ำใหม่
น้ำใหม่นะน้ำมัน
หอมด้วยใส่หนึ่งตัวเมนว่าหอมมันจะลังเยอะ